สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมได้นำเอากรณีศึกษาซึ่งเป็น แนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด เป็นเรื่องของการเบิกค่าเช่าบ้านที่ไม่ถูกต้อง ทีนี้การเบิกค่าเช่าบ้านที่ไม่ถูกต้องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย จะทุจริตหรือไม่เนี่ยเขาให้ดูที่พฤติการนะครับให้ดูที่พฤติการซึ่งเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อบ. 273/2566 กันนะครับคุณผู้ชม รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับก็คือคดีปกครองในเรื่องนี้เป็นเรื่องของนายนิยมนะครับเป็นนามสมมุตินะครับซึ่งเดิมเนี่ยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักการช่างของเทศบาลแห่งหนึ่ง และต่อมาก็ได้โอนย้ายมาดำรงตำแหน่งรองปลัดเทศบาลอีกแห่งหนึ่ง โดยได้เช่าบ้านของบุคคลภายนอกเป็นที่พักอาศัย และก็ได้รับอนุมัติให้ใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านเรื่อยมานะครับ หลังจากนั้นนายนิยมก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นปลัดเทศบาลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2552 แต่ยังคงเช่าบ้านบุคคลภายนอกอยู่อาศัย และก็ใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านโดยที่ไม่ได้เข้าพักในบ้านพักประจำตำแหน่งจนกระทั่งมีผู้ร้องเรียน ในระหว่างที่มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยเนี่ยนายนิยมก็ได้ ขอลาออกจากราชการและก็ได้รับอนุมัติตั้งแต่ วันที่ 8 เมษายน 2554 ต่อมาคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยได้รายงานผลการสอบสวนเห็นว่านายนิยมผิดวินัยอย่างร้ายแรงสมควรลงโทษปลดออกจากราชการ นายกเทศมนตรีจึงมีคำสั่งลงโทษไล่นายนิยมออกจากราชการตามมติของคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัด มีผลตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2554 เป็นต้นไปนะครับ ทีนี้นายนิยมเนี่ย ได้อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวนะครับคำสั่งให้ ไล่ออกเนี่ยนะครับนายนิยมได้อุทธรณ์ แต่ว่าถูกยกอุทธรณ์ นะครับก็คือเขาไม่รับอุทธรณ์นั่นเองนะครับ นายนิยมจึงได้นำคดีเนี่ยมาฟ้องต่อศาลปกครอง ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยได้วินิจฉัยว่า เมื่อข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่บ้านพักของทางราชการว่างลงเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2552 นายกเทศมนตรีไม่ได้มีหนังสือแจ้งให้นายนิยมเข้าพักในบ้านพัก แต่ยังเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านให้ ซึ่งหากเห็นว่านายนิยมไม่มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านก็ต้องแจ้งให้นายนิยมทราบเพื่อระงับสิทธิ์แต่ก็มิได้ดำเนินการ ทำให้นายนิยมเข้าใจว่ายังสามารถใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านได้ ประเด็นนี้นะครับก็คือศาลมองว่า ไม่ได้มีการแจ้งไม่ได้มีหนังสือแจ้งให้นายนิยมเข้าไปพัก นะครับนายนิยมก็เลยเข้าใจว่าตนเองเนี่ยสามารถเบิกค่าเช่าบ้านได้ต่อไปนะครับ การที่นายนิยมได้ทำสัญญาเช่าบ้านบุคคลภายนอกตามที่ได้รับอนุมัติจากผู้บังคับบัญชาตั้งแต่โอนย้ายมาดำรงตำแหน่งรองปลัดเทศบาล เป็นการทำสัญญาเช่าโดยถูกต้อง และก็ได้อาศัยอยู่ในบ้านที่เช่าจริง และได้ทำสัญญาเช่าบ้านหลังดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง จึงฟังไม่ได้นะครับว่าเป็นการกระทำโดยมีเจตนาในการแสวงหาประโยชน์ให้แก่ตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ พฤติการจึงยังไม่ถือว่าเป็นการกระทำไปโดยทุจริตนะครับอันนี้เป็นการวินิจฉัยของศาลนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนายวิวัฒน์ นะครับนายวิวัฒน์อีกคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านข้าราชการในอัตราเดียวกันกับนายนิยมและได้รับอนุญาตให้เข้าพักอาศัยในบ้านพักประจำตำแหน่งปลัดเทศบาลหลังดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน 2552 เป็นต้นมานั้น แม้ว่านายนิยมจะไม่ได้เข้าพักอาศัยในบ้านประจำตำแหน่งดังกล่าวแต่ก็มีข้าราชการอื่นที่มีสิทธิ์ในเบิกค่าเช่าบ้านเข้าพักอาศัยในบ้านพักประจำตำแหน่งปลัดเทศบาล ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นแก่เทศบาลจึงมีเพียงค่าเช่าบ้านที่นายนิยมเบิกไปในช่วงเวลาระหว่าง วันที่ 1 ตุลาคม 2552 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2552 เท่านั้น นะครับเพียงเท่านั้น การที่นายนิยมเบิกค่าเช่าบ้านไปโดยไม่มีสิทธิ์จึงไม่เป็นเหตุให้เทศบาลได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง เมื่อการกระทำดังกล่าวของนายนิยมเป็นความผิดวินัย กรณีไม่ถือปฏิบัติตามระเบียบและแบบแผน แบบธรรมเนียมของทางราชการตามประกาศคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการสอบสวนการลงโทษทางวินัยการให้ออกจากราชการการอุทธรณ์และการร้องทุกข์ซึ่งเป็นความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง นะครับ นายนิยมจึงควรได้รับโทษทางวินัยที่กำหนดสถานโทษความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรงเอาไว้ก็คือการภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนหรือลดขั้นเงินเดือนตามความเหมาะสมแก่ฐานความผิด ทั้งนี้นายนิยมได้รับอนุมัติให้ลาออกจากราชการไปแล้วตั้งแต่ 8 เมษายน 2554 ก่อนที่จะมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย จึงสมควรได้รับการงดโทษตามประกาศดังกล่าวนั่นเองนะครับ การที่นายกเทศมนตรีมีคำสั่งลงโทษไล่นายนิยมออกจากราชการซึ่งเป็นโทษสำหรับความผิดวินัยร้ายแรง จึงเป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายคำสั่งลงโทษดังกล่าวจึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย การที่คณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดมีมติยกอุทธรณ์จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นกัน พิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งลงโทษไล่นายนิยมออกจากราชการโดยให้มีผลย้อนหลังไปถึงวันที่คำสั่งดังกล่าวมีผลใช้บังคับและเพิกถอนมติยกอุทธรณ์นะครับนี่คือคำวินิจฉัยของศาลนะครับว่าการที่จะเบิกค่าเช่าบ้านไม่ถูกต้องเนี่ย ถ้าเราจะดูว่าเขาจะทุจริตหรือไม่ให้เราดูพฤติการนะครับดูที่พฤติการดูที่การกระทำดูที่เจตนานั่นเองนะครับซึ่งในกรณีนี้ศาลมองว่านายนิยมเนี่ย นะครับนายนิยม สามารถ เป็นการเบิกค่าเช่าบ้านที่ ไม่ได้มีพฤติการที่จะทุจริตนะครับเพราะว่า ประเด็นแรกเลยเนี่ยนายกเทศมนตรีไม่ได้มีหนังสือแจ้งให้เขาเข้าพักอาศัย นะครับทำให้นายนิยมเนี่ย ไม่ทราบว่าตนเองเนี่ยสามารถเข้าพักอาศัยในบ้านพักได้จึงเบิกค่าเช่าบ้านเรื่อยมานะครับก็ถือว่าเป็นการเบิกค่าเช่าบ้านไปโดยความเข้าใจที่ว่าตนเองสามารถมีสิทธิ์ในการเบิกได้และเทศบาลก็ให้เบิกต่อเนื่องมานั่นเองนะครับ